เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะขอต้อนรับสู่ซีรีส์วัยรุ่นสร้างตัวตอนที่2กันนะครับผมวันนี้เราจะพาไปเก็บเลเวลไม่ใช่เก็บเลเวลสิเราจะพาไปกด Bubblegum นะครับผมกันที่คุกชั้น2กันนะครับ สำหรับใครเข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปคุกชั้น2กันซึ่งคุกชั้น2เนี่ยมี monster เจ้าประจำนะครับผมนั่นก็คือ Injustice นั่นเองนะครับผมซึ่ง Injustice เนี่ยมันจะ drop ของดีหลายๆอย่างเลยนะครับผมทั้ง Steel Brigand นะครับผม Brigand เนี่ยเอาไปทำ quest โอบูบ็อกได้นะฮะแล้วก็ plate mail ซึ่ง plate mail เนี่ยเราไม่ได้ขายใครหรอกเราไปโยน PC นะครับ full plate ด้วยแต่เป็น full plate ตันก็โยน PC เช่นกันนะครับอันนึงหลายหมื่นนะฮะแล้วก็มีการ์ด Injustice ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวจามาด้วยนะครับถึงแม้ Assassin จะไม่ค่อยใช้จามาเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็พอขายได้ครับผม 200 300K อะไรเงี้ยก็ขายได้เรื่อยๆครับผมสำหรับคนที่แบบ Assassin งบน้อยอะไรเงี้ยก็สามารถใช้จามาแทนได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะรอดไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยไปซื้อ warp ไปการ์ดก่อนนะฮะโอเคเมื่อมาถึงการ์ดเทมนะครับผมเราก็เข้าไปที่เหมือนว่าจะไปคุกนั่นแหละนะครับก็เดินเข้าไปเลยฮะโอเคเดินเข้ามานะครับผมเราก็สภาพเหมือนจะไปคุกที่ชั้น1นะครับผมก็เดินเข้าไปตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นบันไดไปนะครับขึ้นบันไดมาเนี่ยโหคนเพียบไม่ต้องห่วงนะครับผมอบอุ่นแน่นอนที่คุกชั้น1ชั้น2ไม่รู้ว่าจะโล่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะครับมันเลี้ยวซ้ายขึ้นนี่นะครับผมออกขวานะฮะ ปึ๊บเข้าไป มาถึงตรงนี้ก็คือคุกชั้น1นะครับผมให้เราไปที่จุดวาร์ปแดงตรงด้านบนนะครับ จะเป็นคนคุกชั้น2นะครับไปชั้น1คนจะเยอะมากครับผมเป็นที่เก็บเลเวลตั้งแต่แบบเหล่า archer mage นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับผม เขามาที่นี่กันประมาณสัก60บวกนะครับผมแต่ถ้าใครจะสดๆมาก่อน60ก็ได้นะผมแต่ระวังวูบง่ายนะฮะ คนเยอะจัดๆ ไปเราไปชั้น2นะครับผมชั้น1เขาใช้เก็บเวลครับผมชั้น2เขาไม่ค่อยมากันเพราะว่ามอนมันเถื่อนนะฮะชั้น2เราจะเจอกับฝูง Injustice นะครับผมนี่เลยฮะหน้าตาแบบนี้นะครับผม กดคูณก่อนเลยนะฮะโอ้โหมอนเยอะเยอะจนน่ากลัวนะฮะ นี่ครับเราสามารถ steal ได้นะครับผมก็มีไคฟามีบิแกนนะฮะ แล้วก็เห็นไหมว่าจะเป็นแหล่งที่เขาฟาร์มเงินกันเพราะว่าที่นี่คือเงินมันดีจริงๆนะครับผมสำหรับInjustice นะฮะแต่ระวัง Acute นะครับผมก็คือตัวลูกมายานะครับผมค่อนข้างเก่งนะฮะ นี่ครับผมวิ่งมา4 คูณ 100นะครับผม เก่งจัดๆเลยไอ้ตัวเล็กๆสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับเนี่ยแล้วก็สามารถฟาร์ม clam ได้ด้วยนะ clam เนี่ย drop โอริใหญ่นะฮะคือโอริเม็ดเบิ่มเลยนะครับเม็ดใหญ่เลยนะถ้า drop ก็คือ drop อันเดียวเลยนะครับผมแล้วก็ steal ก่อนนะครับผมระวังนิดนึงนะ Injustice Sonic Bow ได้นะครับผม Sonic Bow นี่ตอนนี้น่าจะตายนะครับ <laughs> damage ได้ประมาณ 5,000 นะฮะก็แล้วแต่โชคชะตานะครับผมว่าเราจะโดน Sonic Bow ตายเมื่อไหร่นะฮะ ถ้าตายก็ตัวใครตัวมันนะครับเดี๋ยวเราอีกครึ่งชั่วโมงมาดูกันว่าผมจะรอดชีวิตไหมนะครับผมแล้วก็ได้ของขยะไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะเอาละครับก็ครบเวลาครึ่งชั่วโมงของเราแล้วนะฮะก็เดี๋ยวกลับไปดูกันนะครับผมว่าได้อะไรมาบ้างนะฮะก่อนที่จะไปดูขยะที่เราได้นะครับผมเดี๋ยวดูของสวมใส่กันก่อนนะครับผมจะได้ดูเป็นมาตรฐานว่าเอ้ยของแบบนี้แหละหาเงินได้ประมาณเท่านี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นแอสสาย mix นะครับผมสายผสมนะครับผมก็มี Strength 53 AGI 74 Dex 40 Luck 30นะครับผมของสวมใส่เนี่ยก็มีอยู่เป็น Witch Pumpkin นะครับผมก็คือเป็นหมวกแม่มดนะฮะโจมตี undead แรงขึ้น 15% นะครับ Injustice เป็น undead นะฮะก็ตีแรงขึ้นอีก 15 เปอร์ strength บวก2นะครับแล้วก็ถ้าใส่คู่กับ Phantom Opera เนี่ยฟรีจะบวก10แล้วก็จะตี monster มีโอกาสติด stun ได้นะครับก็ทำให้ศัตรูติด stun แล้วก็ไม่ตีเรานั่นเองอาวุธก็เป็นจามาธรรมดานะครับจามา MVC นะฮะพระคลุมเป็นพระคลุมหนอนดินนะครับผมอันนี้ใส่เข้ามาเพิ่มค่าฟรี5หน่วยนะครับผม low cost นะฮะ รองเท้าเป็นโซฮีครับผมเอาไว้เดิน steal ฮะแล้วก็สร้อยก็เป็น rosary ธรรมดาครับผมซื้อได้ที่โบสถ์พอนเทล่าตรงมุมขวาบนนะครับอ่ะมาดูขยะกันก่อนดีกว่านะครับขยะนะครับผมมี sapphire อันนี้ได้มาจากหนูนะครับผมหนูม่วงนะครับหนูม่วงนะฮะ3อันนะครับผมซากอน ได้ใบไว้มา5อันใบบู1อัน ใบไว้เนี่ยได้จากไอตัวแมลงเต่าทองสีม่วงอะนะครับแล้วก็ เล็บหนูนะครับบิกแกนนะครับผมไคฟานะฮะ รวมทั้งสิ้นได้มา 58,000นะครับผม 58,000 คูณกับ OC นะครับผม 58,000นะครับ5800นะครับคูณ 1.24 OC 20% นะครับผมได้มา 71,000นะฮะ นี่คือขยะอย่างเดียวนะ 71,000นะครับผมและ ยังอันนี้ด้วยครับผมนี่ฮะ steel อีก5อันนะครับผม steel เนี่ยถ้าตีราคารับซื้อนะผมสมมุติว่าเอารับแบบถูกๆเลย 3K นะครับผมตีรับราคาถูกๆเลย 3K นะครับผมเอาแบบขายแบบเท่าทุนเลยถูกจัดๆนะฮะ บวกไปอีก 15,000นะฮะ ปึ๊บปึ๊บรอบนี้ได้มา 86,000นะครับเกือบจะ 100K นะครับผม และนอกจาก 100K แล้วนะครับ และนอกจาก 86,000 แล้วนะครับเรายังสามารถเพิ่มมูลค่าขยะได้อีกด้วยนะครับด้วยการเอาไคฟาและบิแกนเนี่ยไปทำเป็นโอบูบ็อกนะครับผมซึ่ง ในการทำโอบูบ็อกเนี่ยจะใช้ไคฟา50 อัน แล้วก็บีแกน10 อันนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบอื่นอีกนิดหน่อยนะครับผมก็ไปแลกเป็นโอบูบ็อกได้นะฮะใครสนใจเนี่ยก็ไปดูคลิปทำโอบ็อกด้วยไคฟาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีมากนะครับผมโปรดดูของสวมใส่ของผมก่อนนะครับผมไม่มีกาต้างูดำและไม่มีหมวกไก่นะครับดังนั้น damage มันกากมากนะฮะถ้าใครที่ตีเร็วกว่านี้นะครับผมว่าเงินน่าจะแตะ 100K ได้สบายๆเลยนะครับ คืออันนี้ผม damage แบบง่อยมากอะตีอยู่ประมาณ400-500 400-500 นะครับผมไม่เบิ้ลไม่อะไรสักอย่างนะฮะแถมต้องวิ่งหนีมอนด้วยนะครับผมถ้าใคร damage มากกว่านี้เนี่ยน่าจะกำไรมากกว่านี้นะครับเพราะว่ายังไงในการฟาร์มเนี่ยค่ามนเร็วมันได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปดูแล้วกันคุกชั้น2นะครับผมระวังโดน Sonic Bow Injustice ล่วงแล้วกันนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ